ไม่แน่ใจ เอ็งอยู่แพไหนเลย
มันไม่มีชื่อแพอะมันใช่แพไหนวะ
อะไรไม่มีชื่อแพ
แพ แม่เอื้อมแพแม่เอื้อม99อ่ะ
แพมันเอื้อมเก้าเก้าไม่รู้จักหรอก
นู้ ที่มาไข่
ฮะมากับ PBird
โอ้ มาคนเดียว
ทำไมมาคนเดียวเบิร์ดเขาอยากมาดูเหรอเขาไม่เคยมา
ไหนพี่อยู่ตรงไหนฝนตกไหมอ่ะ
ไม่ตก
อ๋อ
นี่ไปตกที่ไหนอะโต
ไหนตู่
ตอนเนี้ยพี่อยู่แพไออยู่ตรงเขาเรียกแพชุมชนเนี่ย
ไปชุมชนไหนหนูไม่รู้จัก
เอ็งไปเนี่ยตอนเนี้ยพี่อยู่ประมาณกลางๆซอยเนี่ย
ใช่หนูก็อยู่ประมาณกลางๆเหมือนกัน
เอ็งลองเดินออกมาดูสินี่พี่อยู่ตรงอ่ะเขาเรียกอะไร
ไม่เห็นรถ
โอละไซแพ ชุมพูอะไรนี่ซองนี่
โอ้ เราอีหน้าตู่ ทางนู้นเหรอ มัน
ทางไหน
อยู่ตรงไอ้ร้านขายเสื้อผ้าน่ะพี่อยู่ตรงไหน
ร้านขายเสื้อผ้า
มันมีหลายร้านตัว มีหลายร้าน
เนี่ยนะร้านขายเสื้อผ้า
ไหนตู่
ยังอยู่กลางๆไหน
นู่นเหรอ
เนี่ยพี่ตามรถไอติมเนี่ย
ใช่
วีวอวีวอนี่
ไม่เห็นรถไอติมขี่มาอีก
นี่
เห็นยางรถไอติมมันเลี้ยวไปแล้วรถไอติม
เลี้ยวไปไหน
มันมี
อยู่ข้างหลังไออยู่ข้างหน้านั่นเหรอ
เออนี่เมืองช้างแพนี่ เลยเมืองช้างแพแล้วนี่ เอ็งเนี่ยอยู่
เมืองช้างแพอยู่ตรงไหนคะ พี่มาจากทางไหนอ่ะ
อ้าวก็มาจากสวายไง
พี่เลยไปแล้วหรือว่าพี่ตีรถกลับวะ
พาเพลินอยู่แถวไอ้สไลเดอร์แบบลอยแพอะ
มันก็เยอะอยู่เด้อ
ไม่ใช่แพแบบนั่นดิสไลเดอร์แบบ แพไอ้นั่นนะของเด็กน้อยเล่นนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
รถพี่หันหน้าถ้าหนูยืน หันหน้าไปหาน้ำใช่ไหมรถพี่หันหน้าไปทางขวาหรือทางซ้าย
อืมซ้ายดิอยู่ตรงแถวร้านค้านี่แหละเป็นร้านค้าดิ
พี่ขับมาอีกถ้าหันไปทางซ้ายอ่ะถ้าหนูหันหน้าไปทางน้ำอ่ะ
นะ อ๋อ เดี๋ยวงั้นก็โอ้มันก็เกือบสุดสิอย่างนั้นน่ะ ขาม
อะไรนะ
ก็เกือบสุดดิ
ไม่ตรงกลางไม่ใช่เกือบสุด
เอาตรงกลางบ่
มันตกแล้วเนี่ย
เออนี่พี่ก็เพิ่งเข้ามาฝนตกนี่แหละเพราะเมื่อกี้ถ้าเข้ามายังไม่ตกที่ไหน นี่ไหนกำลังเข้าไปนี่กลางๆใช่ไหมเขาเรียกไม่กลางเลย
ใช่
เขาเรียกว่ามันแกจะสุดถนนแล้วอีก
ไม่ใช่สุดถนนไม่โอ้ยังไม่เห็นรถเลย
นี่ไงมันจะไปเดินเข้ากันหมดแล้วเดี๋ยว
อยู่ทาง อยู่โซนในอ่ะ
เดี๋ยว
ตอนนี้เขาอยู่กัน ค่ะ
ตอนนี้อยู่แพบางปะโอนเนี่ย
เคบางปะโอน หนักได้มาแล้ว ขับมาอีกพี่อยู่ข้างหลังรถเก๋งเหรอ
เออรถเก๋งสีเขียวเนี่ย
เออพี่ขับมาเลยหนูยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
ดู เก็บแม่งกลางๆที่ไหนมันจะออกแค่นู้นเร็ว
อะไรมาจากทางกระสังเหรอ
บอทางกระสังมันก็ทางนู้นดิอันนี้มาทางสวาย
ทางสวายมาตั้งไกลอะไม่มาทางกระสังไกลกว่า
เออ
ทางบ้านเราอะ
เข้าไม่เป็นหรอกทางนู้นมาแต่ทางนี้เป็น ไหนอะ นู้นบอนะ
สวยก็บาง
ใส่เสื้อชูชีพสีเขียวนี่นะ
ใช่สวยๆอะคนสวยๆอะ
โอ้
นู่นนู่นเห็นแล้วนู่นนู่น นู่น
ไอบอลมาด้วยเหรอ
อืม
นู่นนู่น นู่นไม่ต้องโทรแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
แค่นั้นแล้วแค่นั้นแล้ว
จอดตรงนี้ได้ไหมคะ
นู่นเห็นรถแล้ว
อ้าวมันมาไง
มัน ไง พี่ ค่ารถ5 บาท
พี่ PBird เดี๋ยวผมถอยหลัง
อืมถอยถอยเลย
ไม่เห็นนั้น
รถถอยอยู่ปะ ถอย เกือบสุดแล้วอ่ะ
ไม่ถอยไปล่ะ เอ้ยขับรถเนาะ
ปัดน้ำฝนหน่อยนะ อืมโอเค
เราแชะเลย
เอามึงไม่กลับวะนี่
ยังไม่เปลี่ยนชุดเลย
เอ้ยฝนตก
เดี๋ยวกันถึงเราจะไป งงอยู่ว่าอยู่
นั่นเลย
ไหนแฟนไหนอะ
นี่อยู่แพนี่นี่
เนี่ย นี่ไง
เออเดี๋ยวอยู่นี่แหละ เออเขาทำที่เดินอย่างนี้คือ
มาเยอะเยอะ
ทำที่เดินเหมือน
<chuckles>
ทุ่งกุลา
เออ
ให้ติดติดกันเนี่ย
โอ้ยาวไปถึงนู่นเด้อ
อืม
เบิร์ดนู่นน่ะ
เออ เออ
สุดมันสุดตรงนู่นน่ะ นู่นน่ะสุดแบบแผลสุดท้ายอยู่
สุดตรงโค้งตรงนู้นอ่ะ
โอ
นู่นเลยอะ
้
ไกลกว่า
ยาวเลยเนี่ย
ไกล
นู่นยาวกว่าของเราเยอะมันกว้างไงมันใหญ่
เออ เออ เออ
ตอนว่ามีห้องน้ำด้วยดิ
แต่บรรยากาศเรามันดีกว่าแค่นั้นเอง
<chuckles>
ใช่ไหม
เออ
ก็ดูดิก้อนเมฆอ่ะสวยจริงก้อนเมฆ
มีลมด้วยอะ
ก้อนเมฆแบบ กว้างมาก ก้อนเมฆมันต่ำ เหมือนก้อนเมฆต่ำเลยอ่ะ
ว่างใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่นี่นู่นน่ะดูอ่ะ
เออนั่นน่ะ เออ
อู้ เพราะ ห่วงยางไปนู่นเลยอ่ะ
อืม
ห่วงยางไปนู่นเลย ไม่มีใครเก็บห่วงยาง โอ้ห่วงยาง มีป้ายบอก มีป้ายบอกด้วย
<chuckles>
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หนึ่ง3 ชั่วโมงอ่ะ
อืม
3 ชั่วโมง คิด105คิด105นั่ง3 ชั่วโมง
มา
ฮะ อะไรนะ
มาดูไป
อืม จะเดินตามมาทำไม <laughs>
กระจึกกระจึก กระจึกกระจึก จึกจึกจึก จึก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  ดูดิสี่รอบออกไปแล้ว <laughs>
อืม
ถ่ายอะไร ถ่ายอะไรนุ่ม
ถ่ายไปเรื่อยเลย
ๆอ๋อหยุดก่อนดูนี่ก่อน
ฮะ
ดูนี่ก่อน มีภูเขาตรงนู้นด้วย เขา ภูเขาเขาอะไร